สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ งานเรื่อง Marine Survey นะคะ หรือว่าการสำรวจทะเลของชาติตะวันตก ชื่อนางสาวนลิษาทองเงินเลขที่ สิบสอง ชั้นม หกทับแปด ค่ะเอ่อ Marine Survey นะคะ การสำรวจทางทะเล การสำรวจทางทะเลของยุโรปเริ่มต้นเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกับยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการของยุโรป และต่างก็มีบทบาทสำคัญต่อประวัติศาสตร์ยุโรปในยุคใหม่ กล่าวได้ว่าการฟื้นฟูศิลปวิทยาการเป็นพื้นฐานสำคัญทำให้เกิดการสำรวจทางทะเล ซึ่งเป็นผลให้ยุโรปเผยแพร่วัฒนธรรมของตนไปสู่ภูมิภาคอื่นๆของโลกได้ในเวลาต่อมา ซึ่งสาเหตุของการสำรวจทางทะเลมีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ การมีวิทยาการที่ก้าวหน้าในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ชาวยุโรปได้เริ่มหันมาสนใจ ศึกษาสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว และผลจากการติดต่อกับโลกตะวันออกในสมัยสงครามครูเสด รวมไปทั้งการขยายตัวของเมืองในระยะเวลาใกล้เคียงกัน ทำให้ชาวยุโรปได้สัมผัสกับอารยธรรมความเจริญของโลกตะวันออก หลากหลายอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างทางด้านปรัชญา คณิตศาสตร์ และดาราศาสตร์ ทำให้ปัญญาชนเริ่มตรวจสอบความรู้ของตน และค้นหาคำตอบให้กับตนเองเกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวนะคะ ซึ่งผลักดันให้ชาวยุโรปหันมาสนใจต่อความลี้ลับของท้องทะเลที่กั้นระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตก โดยเฉพาะความรู้ทางภูมิศาสตร์ของแผนที่โตเลมีค่ะ สองนะคะ แรงผลักดันทางด้านการค้า เมื่อพวกมุสลิมสามารถยึดครองกรุงคอนสแตนติโนเปิลและดินแดนจักรวรรดิไบเซนไทน์ได้ทั้งหมดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ทำให้การค้าทางบกระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกหยุดชะงักนะคะ แต่สินค้าต่างๆจากโลกตะวันออกเช่น ผ้าไหม เครื่องเทศ ยาต่างๆ ยังเป็นที่ต้องการของตลาดตะวันตกนะคะ ซึ่งหนทางเดียวที่พ่อค้าจะติดต่อค้าขายได้ก็คือการติดต่อทางค้าขายทางทะเล ดังนั้นจึงจำเป็นต้องสำรวจเส้นทางทางทะเล เพื่อหาเส้นทางติดต่อกับดินแดนต่างๆทางตะวันออกค่ะ ข้อที่สามนะคะ แรงผลักดันทางด้านศาสนา เนื่องจากความคิดของผู้นำชาติต่างๆในขณะนั้นเห็นเห็นว่าการเผยแพร่ศาสนาคริสต์เป็นกุศลอย่างมากนะคะ รวมทั้งต้องการแข่งขันกับชาวมุสลิมที่เข้ามาขยายอิทธิพลอยู่ในขณะนั้น จึงสนับสนุนให้มีการค้นหาดินแดนใหม่ๆและเผยแพร่ศาสนาคริสต์ไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ อิทธิพลของแนวคิดในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ แนวความคิดในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการนะคะ ทำให้ชาวยุโรปมุ่งหวังที่จะสร้างชื่อเสียงเกียรติยศและความต้องการที่จะสร้างเสี่ยงโชคเพื่อชีวิตนะคะ ที่ดีกว่าผลักดันให้ชาวยุโรปเกิดความกล้าหาญที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆ รวมรวมไปทั้งความกระตือรือร้นที่จะแสวงหาความรู้ใหม่ๆ และการรักผจญภัย เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาวยุโรปกล้าเสี่ยงภัยเดินทางสำรวจมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาลนั่นเองค่ะ บทบาทของชาติต่างๆ ในการสำรวจทางทะเลนะคะ เริ่มต้นกันที่โปรตุเกสค่ะ ในคริสตศตวรรษที่ สิบห้า เจ้าชายเฮนรี่นาวิกราช และพระอนุชาของพระจอห์นที่หนึ่งแห่งโปรตุเกสได้จัดตั้งโรงเรียนราชนาวี เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางทะเล การใช้เครื่องมือและเทคนิคการสร้างเรือ ซึ่งส่งผลให้ชาวโปรตุเกสสามารถค้นพบเส้นทางเดินเรือสู่ดินแดนทางตะวันออกได้ค่ะ และภาพที่เห็นอยู่ด้านทางนี้นะคะก็คือบาโทโลมิวไดแอสสามารถเดินเรือเลียบชายฝั่งทวีปแอฟริกาผ่านแหลมกู๊ดโฮปได้สำเร็จในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ค่ะ และบุคคลในภาพข้างต้นนะคะคือวัสโกดากามาและเรือตามเส้นทางสำรวจของไดแอสจนถึงทวีปเอเชีย และสามารถขึ้นฝั่งที่เมืองกาลิกัสของอินเดียในเมืองคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ ต่อมาชาวโปรตุเกสสามารถควบคุมเมืองต่างๆทางชายฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกาและอินเดีย ชายฝั่งตะวันตก และสามารถยึดตัวเมืองกัวในมหาสมุทรอินเดียได้ค่ะ ชาติที่สองนะคะคือชาติสเปน คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส ชาวเมืองเจนัว ประเทศอิตาลี ซึ่งมีความเชื่อว่าโลกกลม ได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์สเปนให้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อสำรวจเส้นทางเดินเรือไปประเทศจีน แต่เขาได้พบกับหมู่เกาะเวลอินดีส เป็นส่วนหนึ่งของทวีปอเมริกาใต้นะคะ โดยบังเอิญเจอในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ทำให้สเปนได้ครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ในอเมริกาใต้ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่เงินและทองคำในเวลาต่อมาค่ะ และบุคคลที่สามที่ได้เดินเรือไปในชาติของชาติสเปนนะคะ ก็คือเฟอร์ดินานด์แมกเจลลันนะคะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า เฟอร์ดินานด์แมกเจลลันนักเดินเรือชาวโปรตุเกส โดยความสนับสนุนของกษัตริย์สเปน ได้เดินทางไปทางทิศตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติก ผ่านช่องแคบที่ภายหลังตั้งชื่อว่าแมกเจลลันทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้นะคะ ข้ามจากมหาสมุทรแอตแลนติกมายังทวีปเอเชีย เขาถูกชาวพื้นเมืองฆ่าตายเมื่อพยายามเผยแพร่ศาสนาคริสต์ที่เกาะฟิลิปปินส์ แต่ลูกเรือของเขาสามารถเดินทางกลับสเปนทางมหาสมุทรอินเดียได้สำเร็จในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ นับเป็นเรือลำแรกที่แล่นรอบโลกได้สำเร็จค่ะ ชาติที่สามนะคะ คือชาติฮอลันดา เดิมเนี่ยฮอลันดาอยู่ภายใต้การปกครองของสเปนและทำหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางในการค้าเครื่องเทศนะคะ จนกระทั่งคริสตศักราช หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด ได้แยกตัวเป็นอิสระจากสเปนทำให้สเปนประกาศปิดท่าเรือลิสบอน ส่งผลให้ฮอลันดาไม่สามารถซื้อเครื่องเทศได้อีก ฮอลันดาจึงต้องหาเส้นทางทางทะเลเพื่อซื้อเครื่องเทศโดยตรง ในที่สุดกองทัพเรือของฮอลันดาก็สามารถยึดครองอำนาจทางทะเลได้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด และได้จัดตั้งสถานีการค้าในเกาะชวา จัดตั้งบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดาเพื่อควบคุมการค้าเครื่องเทศค่ะ ชาติที่สี่คือชาติอังกฤษนะคะ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด กองทัพเรือของอังกฤษทำสงครามชนะกับกองทัพเรืออาร์มาดาของสเปนที่มีชื่อเสียงได้ ทำให้อังกฤษขยายอิทธิพลสู่ดินแดนตะวันออก สามารถทำลาย อำนาจทางทะเลของโปรตุเกสและเข้าไปมีอำนาจและและอิทธิพลในอินเดีย และเป็นเพียงคู่แข่งทางการค้ากับฮอลันดาในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด มีเพียงอังกฤษ ฮอลันดา และฝรั่งเศสที่แข่งขันกันมีอำนาจทางทะเลและแสวงหาอาณานิคมนะคะ ทางนี้ได้มีการทำสงครามกันหลายครั้งมาก ในที่สุดฮอลันดาก็ยังมีอำนาจในแถบมาลากาและควบคุมการค้าเครื่องเทศในหมู่เกาะเครื่องเทศต่อไปนะคะ จนถึงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด อังกฤษกลับเป็นประเทศที่มีแสนยานุภาพกลางทะเลเหนือกว่าทุกชาติ โดยได้อาณานิคมในอินเดีย อเมริกาเหนือและทวีปออสเตรเลียทั้งทวีปเลยค่ะ ผลจากการสำรวจทางทะเลมีดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง อารยธรรมยุโรปได้เผยแพร่ไปสู่ดินแดนอื่นๆที่ชาวยุโรปเดินทางไปถึง โดยชาวยุโรปได้สร้างเมืองและความเจริญต่างๆ เพื่อให้ตนสามารถดำเนินชีวิตได้ตามแบบที่คุ้นเคย จึงเกิดการแพร่กระจายวัฒนธรรมตามแบบตะวันตก เช่น ภาษา การแต่งกาย อาหาร ระบบการปกครอง ศิลปกรรม เช่น การก่อสร้างถนน สะพาน และสถานที่ราชการ โบสถ์ วิหาร เป็นต้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ ยุโรปได้รับอารยธรรมจากดินแดนอื่นๆ เช่น วิทยาการของชาวตะวันออก เช่น การเดินเรือ ศิลปะจีนที่เน้นความงดงามของชาติธรรมชาติ อารยธรรมของอิสลาม เช่น คณิตศาสตร์ การดื่มชาแบบจีน กาแฟจากตุรกี ยาสูบจากหมู่เกาะเวสต์อินดีส น้ำตาลจากบราซิล และมันฝรั่งจากอเมริกาใต้ค่ะ ได้มีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของชาวยุโรปนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ เกิดการแพร่กระจายของพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ ชาวยุโรปได้นำพันธุ์พืชจากถิ่นกำเนิดไปยังภูมิภาคอื่นๆ เช่น นำกาแฟจากดินแดนตะวันออกกลางมาปลูกที่เกาะชวา ต่อมาได้มาแพร่ขยายไปปลูกที่อเมริกาใต้ ต้นยางพาราจากบราซิลมาปลูกที่อินโดนีเซีย มาเลเซีย ต่อมาได้ขยายเพาะปลูกที่ทางภาคใต้ของไทย มันฝรั่งและข้าวโพดจากทวีปอเมริกา มาปลูกในยุโรป ปลูกข้าวโอ๊ตและข้าวโพดค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เกิดการระบาดของโรคภัยไข้เจ็บซึ่งมาพร้อมๆกับเรือของชาวยุโรป โรคระบาดที่สำคัญเช่น โรคหัดและฝีดาษในอเมริกาเหนือ ไข้เหลืองและไข้มาลาเรียที่มีมากในแอฟริกานะคะ ระบาดในอเมริกากลางใต้เป็นต้นเนี่ย และข้อที่ห้านะคะ ศาสนาคริสต์ได้เผยแพร่ไปในดินแดนต่างๆที่ชาวยุโรปเข้าไปติดต่อค้าขาย หรือดินแดนที่ยุโรปได้เข้ามายึดครองจัดตั้งเป็นอาณานิคม ในบางแห่งใช้ใช้แบบสันติวิธีโดยบาทหลวงจะทำหน้าที่สั่งสอนให้การศึกษาของชาวพื้นเมืองและและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในบางแห่ง ใช้วิธีการรุนแรงบีบบังคับให้คนพื้นเมืองในบริเวณอเมริกากลางและอเมริกาใต้ให้มาเข้ารีตนับถือศาสนาคริสต์ทำให้ศาสนาคริสต์เจริญอย่างมั่นคงในดินแดนทวีปอเมริกาและดินแดนต่างๆนั่นเองค่ะ ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ